ไหนนั่นนะ
นะครับวันนี้มาฉันต้มไก่
ต้มเอิงต้มเอิง
<laughs> ต้มหมู <laughs> นิมนต์หมูมากินไก่นะวันนี้นิมนต์หมูมากินไก่ <laughs> ลาบไก่นะครับต้มไก่ลาบไก่
ต้มเอิง
ไก่บ้าน
กินแล้ว
ไก่บ้านไม่ใช่ไก่ตลาด
เขาอยู่กับมันมูย้ายทูนกับยามันเลย
ว่าเฮ็ดจังซั่นติเอา
นี่ป้าเจ้ากินจังซี่จังไดเจ้ามีแหงพะนะ
แม่ครัว
อีนางจักแล้วกูก็กินจังซี่
อันนี้แม่ครัวแม่ครัว
เรียง
แม่ครัวเลี้ยง
ตึงกระตึง
แม่ครัวแปลงแม่ครัวเลี้ยง
เอาก็เรียงกระตึง
จังไดก็กินไปต่อ
บ่รู้กินข้าวบ่ลูกมานั่งนี่
ร้านอาหารจานละ50พอได้ย่างตำลาบไก่นี่ จานใหญ่
นี่ล่ะบักทั่ว
อันนี้ อาจารย์กินลาบเป็ดกับไฮนิ่มพี่ก็มาลาบเองมาท่านี่
รอบหน้าลาบเป็ดนะ
เฮ็ดเอาเอง
รอบหน้าลาบเป็ดลาบเป็ด
เฮ็ดเอาเองลาบเป็ดนั่นคือข้านพกขนขนมันหลาย
ส่งเล่นบิ๊กมันแต่3 โมง มาถอนขนไว้
นี่
บ่าย
ถอน
ก็ตอง
สาม
ขน
ก็ให้
กินพอดี
ถอนขนกับบักซิลิว
แหงเฮ็ดขนไก่ตะตองคนมากลาบเฮ็ดลาบให้
บ่ายสามเนี่ยกินพอดี บ่ายสามตอนเพล
มันเด็ดจะบอกไทยเนาะ
อืม
บอกไทยแห้ง เราก็ลาบเป็ดลาบอันนี้โอ้ยบอกไทย
กินไปนอนเล่าแล้วทั้งไทยตะกี้เราเฮ็ดดีลาบเป็ดลาบไก่ขันสิลาบเลื่อนหาเราแล้วก็ไม่ให้กินบ่โดนนะคะเดียว
แผล
ไทยสวยแห้งมันตายแล้วบอกไทย
พรไทยผัวยายแถมแต่สมัยเราทั้งยังบ่ตาย ได้ง่าย
ลาบเป็ดคล่องดี
เดี๋ยวนี้ก็มรณภาพแล้ว
เว้ยบอก อันนี้บอกไทยแป๊บเดียว
ได้ง่ายโพด
ลาบเป็ด ขันบ่ขี้ข้านลกขนน่ะดีอยู่ขี้ข้านได้ลกขนลาบเป็ด ไก่คือกัน
นี่เป็ดมันกำลังเป็นสาวละเป็ด
ให้มันมันก่อน
ฉันเพลทุ่งนา
มันมันดอกมันเป็นมันมันไหน
ไก่ลาบไก่ลาบ บ่มันลาบก็ได้ไก่ลาบ
โอ้ยต้องไปซื้อยาคุณหมออีก
ไก่ลาบ
ยาคุณหมอยังดินั่นดิ ยาอย่าง
ยาแก้